สัตว์เป็นสิ่งที่มีชีวิตแต่ไม่มีความคิดไม่มีความรู้สึกไม่มีสมองจริงหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับอิ่มอุ่นคนพูดไปเรื่อยนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ว่า คุณเคยได้ยินไหมเราอะได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยว่าเขาบอกว่าสัตว์อะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีความคิดไม่มีความรู้สึก ไม่มี โอเคลูกโอเคโอเค สัตว์อะเป็นสิ่งที่ไม่มีความคิดไม่มีความรู้สึกไม่มี จิตสำนึกเหมือนกับมนุษย์ คุณเชื่อไหมคะคุณคิดว่ามันจริงไหมคือ เราก็รู้สึกสงสัยขึ้นมาเพราะว่าอย่าง เราอะเลี้ยงสุนัขใช่ปะแล้ว เราก็เลี้ยงปลาหางนกยูงเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วแบบ เราก็เลย รู้สึกว่าเท่าที่เรารู้นะสัตว์ที่ ไม่มีความรู้สึกจริงๆที่เคยได้ยินอะก็คือแมงกะพรุน แต่ว่าถ้าจะบอกว่าสัตว์อะไม่มีความรู้สึกนึกคิด เทียบเท่ามนุษย์ อันเนี้ยเราคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงแบบคือประสาทสัมผัสความรู้สึกอะไรต่างๆอะไรเราอาจจะพูดแบบไม่ถูกทั้งหมดนะแบบว่าเขาอาจจะไม่สามารถรับรู้หรือมีจิตสำนึกมีความรู้สึกได้เทียบเท่ากับมนุษย์อะค่ะแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอะไรใดๆนะ เราเลี้ยงหมา คุณคิดว่าน้องหมาของเราเนี่ย เขารู้สึก ไหมเขาไม่ความรู้สึกหรือเปล่า อย่างตอนเนี้ยเขากำลังรำคาญเราอยู่ที่เราเนี่ย <laughs> นอกจากเขาจะรำคาญเนี่ยเขาก็ยังสงสัยด้วยใช่ไหมลูกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยลงไม่ชอบกล้องค่ะอุ๊ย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  ทุกคนดู เขาไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกจริงๆเหรอเนี่ยดูพฤติกรรมของเขาสิเขายังมีความเกรี้ยวกราดมีความแบบว่า มีอารมณ์แบบคล้ายๆมนุษย์เลยนะคะคืออารมณ์โมโหหงุดหงิด เอาแต่ใจตัวเองจริงไหมลูกจริงไหม จริงไหมจริงไหมจริงไหมมีตัง เขาจะเป็นหมาที่ไม่ชอบออกกล้องค่ะ เนี่ยค่ะเราก็เลยแบบว่าเนี่ย ยกตัวอย่างหมาเราว่าเขามีความรู้สึกนึกคิดนะสัตว์ทุกชนิดอย่างปลาที่เราเลี้ยงอย่างเงี้ยปลาหางนกยูงก็แล้วแต่คุณเคยเห็นปลา ไม่ต้องเป็นปลาที่เราเลี้ยงก็ได้อะปลาแบบ ในตลาดอย่างเงี้ยคุณเห็นตอนที่มัน ดิ้นไหมที่แบบเวลาเขาฟาดมันอะที่เขาฟาดตีหัวมันอะเพื่อฆ่ามัน แล้วก็ขายต่ออย่างเงี้ย มันดิ้น ดิ้นดิ้นดิ้นคุณคิดว่าปลาไม่มีความรู้สึกหรอ ในมุมมองของเรานะเรามองว่าปลาก็มีความรู้สึกนะไม่งั้นอ่ะ มันจะมีแบบว่ารายการหรืออะไรต่างๆที่แบบว่าคุณเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า คนที่ตีหัวปลากรรมของการตีหัวปลาก็คืออาการปวดหัวเหมือนไปทุบหัวมันเงี้ยเราเลยมองว่าสัตว์หลายๆชนิดอะมันมีความรู้สึกนะถ้าอย่างคุณเอาอะไรก็ตามเงี้ยเอาเนื้อสัตว์อะสมมติว่าเป็นไก่เป็นปลาเป็นกุ้งเป็นหอย เป็นอะไรก็ตาม ไปทอดโดยที่มันยังมีชีวิตอยู่เงี้ย มันก็มีความเจ็บปวดนะคะ ส่วนเรื่องความรู้สึกอย่างเงี้ย เราคิดว่าเขาก็มีความรู้สึกไม่ต่างจากเราหรอก แต่มันระดับความรู้สึกมันอาจจะน้อยกว่าเท่านั้นเอง มันอาจจะไม่ลึกซึ้งเท่ากับจิตใจของมนุษย์ แบบอย่างสุนัขอย่างเงี้ย แมวอย่างเงี้ย เขารู้นะว่าใครชอบเขาไม่ชอบเขา ใครรักเขาและไม่ได้รักเขา แล้วเขาก็มีความรู้สึกหิว เขามีความรู้สึกอะเขาหิว เขาปวดท้อง เขาอยากเข้าห้องน้ำ เขารู้สึกว่าเขาเจ็บป่วย เขามีอารมณ์แบบว่า คุณเคยได้ยินไหมแบบหมาติสต์อย่างเงี้ย หมา introvert คือนอกจากคนแล้วเนี่ยก็ยังมีสัตว์ด้วยนะที่มีนิสัยแบบ introvert หมาติสต์มีนะคะ หมา friendly ก็มี นี่เรายกตัวอย่างแบบเอาใกล้ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แมวก็เหมือนกัน แมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความรู้สึกเหมือนกัน แมวจะขี้รำคาญมาก แต่แบบเป็นสัตว์ที่แบบ introvert ของแท้เลยแหละเราว่านะ แมวเนี่ย introvert มาก คือไม่ชอบให้ใครไปยุ่งอะไรกับเขาเลย เขาจะแบบชอบอยู่ของเขาอย่างเงี้ย ฉันจะอยู่ของฉันอย่างนี้และใครอย่ามายุ่งกับฉันนะ แล้วนกอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นกที่มันบินไปบินมา โดยเฉพาะอย่าง เอาง่ายๆ นกแก้ว นกอะไรอะ นกแก้วปะที่แบบว่าสามารถเลียนเสียงมนุษย์ได้อะ คุณคิดว่ามันไม่มีความคิดหรอ ถ้ามันไม่มีความคิดมันไม่มีสมองจริงๆแล้ว ทำไมมันถึงสามารถ เลียนเสียงมนุษย์ได้ เราเลยมองว่าสัตว์ทุกชนิดอะมันมีความคิดนะ มันมีความรู้สึก หมาเราอะเวลาเราพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยบางทีอะมันจะเป็นบ่นว่าพูดถึงหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีเขาก็มีความสงสัยมันก็มีการเอียงคอไปมาอย่างเงี้ยแมวก็เหมือนกัน แล้วมีอะไรอีกอะ หรือแม้แต่ไก่อย่างเงี้ยไก่ชนอะไก่ที่เขาแบบเลี้ยงไว้เพื่อที่จะแบบมาไอเนี่ยให้มันมาตีกันอะ มันก็เจ็บเป็นอะมันก็รู้สึกเป็นอะมันก็คงไม่ได้อยากจะแบบ ทำอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็เจ้าของเขา ทำแบบนี้ นั่นแหละค่ะ ก็ยกตัวอย่างแค่คร่าวๆเฉยๆแต่ว่าถ้าเอาตามจริงก็คือเรามองว่าสัตว์ทุกชนิด หลายๆชนิดเลยแหละแต่มันขึ้นอยู่กับว่าสัตว์ประเภทไหนอาจจะมีระดับความ รู้สึกนึกคิดหรืออะไรที่เกี่ยวกับ ทางด้านอารมณ์ความเข้าใจที่คล้ายๆกับมนุษย์เนี่ยระดับของสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยก็อาจจะแบบ ไม่เท่ากันอาจจะแบบบางประเภทก็จะน้อยน้อยลงน้อยกว่า แต่บางประเภทเนี่ยมันก็จะมีที่แบบใกล้เคียงกับมนุษย์เลยอย่างเช่นลิงอย่างเงี้ยค่ะเราว่าลิงเนี่ยคล้ายคนสุดแล้วแบบฉลาดมากเหมือนคนจริงนะ นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นค่ะ ก็แค่อยากจะพูดถึงว่า สัตว์ทุกชนิดมีความรู้สึกนึกคิดมีอารมณ์ไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์ถ้าจะต่างก็ต่างแค่ระดับ ความรู้สึกนึกคิดที่อาจจะไม่ได้ลึกซึ้งเทียบเท่ากับมนุษย์และสัตว์แต่ละชนิดแต่ละประเภทก็จะมีความรู้สึกนึกคิดที่ไม่เท่ากันเหมือนกันระดับก็จะลดลงตามลำดับ แต่ภาพรวมก็คือมีความรู้สึกนึกคิดมีอารมณ์มี จิตใจเหมือนกับมนุษย์ขอจบเรื่องของ สัตว์มีชีวิตและมีความรู้สึกนึกคิดไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ